สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้นะคะก็มาต่อกันด้วยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Macbook Air A1466 นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้มีอาการฟ้องว่า service ตรงนี้ แต่อาการที่เช็คเจอและลูกค้าแจ้งมาเนี่ยก็คือ แบตเตอรี่มันบวม นะคะ มันบวมดันฝาหลังแล้วก็ทำให้ touchpad เนี่ยเวลากดจากที่มันมีเสียงกลึกๆเนี่ย มันจะดูรู้เลยว่าข้างเนี้ยกดได้ smooth แต่ข้างเนี้ยคือ แบตเตอรี่มันดันตรงนี้อยู่ มันก็เลยจะกดได้ไม่ดีนะคะ เวลาใช้ touchpad มันเลยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนแบตเตอรี่ MacBook Air A1466 ฉบับ เร็วๆกันเลยค่ะ รุ่นนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนเองได้นะคะ ทำตามกันง่ายๆได้เลย เป็นรุ่นที่เปลี่ยนไม่ยากค่ะ ขั้วแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แกะขั้วแบตก่อนทุกครั้งนะคะ ถอดน็อตล็อกแบต ทั้งหมด 5 ตัวออกค่ะ เอาแบตออกนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็น โมเดลแบตนะคะ จะคือ A1496 อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ ใส่น็อตล็อกแบตเลยค่ะ เทสหลังการเปลี่ยนแบตนะคะ
MT คืออะไร
อย่างแรกเลยนะคะก็ แบตไม่ขึ้น service ค่ะ อย่างที่สอง ฮัลโหล ครับ อืม อืม ออกเหมือนออกบิลแวตเลย เลขเสียภาษีพี่ไม่มั่นใจว่าเขาใช้เลขบัตรประชาชนกันหรือเปล่า ลองถามลูกค้าดู ถ้าเขาต้องการแค่นั้นก็ทำให้เขาไป แต่ก็คือเก็บราคาบวกแวตด้วยนะ แล้วก็โอนเข้าบัญชีบริษัทนะ เอา ปกติแล้วถ้าลูกค้าขอบิลแวตที่นู่นใช้โอนเข้าบัญชีอะไร ลองถามพี่ไก่ดู โอ้ มันมีผลอยู่นะ มันมีผลอยู่อะถ้างั้นอะ อืม แต่ก็ต้องทำให้เขาไปแหละ อืม อืม ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีเช็คว่าใช่แบตเตอรี่ก้อนใหม่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ถ้า cycle เขากลับมาเป็น 0 1 หรือ 2 เนี่ย ก็คือเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่ โอเค ทีนี้นะคะก็ใช้งานได้ยาวๆเลย แบตก็จะกลับมาเก็บไฟได้ 100% เหมือนเดิม โอเคค่ะ คลิปง่ายๆกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ MacBook Air A1466 นะคะนำมาฝากทุกคนยังไงก็สามารถทำตามกันได้ค่ะ ถ้าวันนี้ขอจบ LIVE นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ LIVE หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ